สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคน ณ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ ประมาณเอาเด้อ ประมาณเด้อ ประมาณสามชั่วโมง แต่ก็น่าจะยังไม่ถึงดอกตั้งแต่เจ๊ผึ้งลงคลิปนะ เพราะว่าคลิปนั้นถ่ายเสร็จแล้ว คลิปก็คลิป คลิป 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 <laughs> คลิปก่อนหน้านั้นก็คือถ่ายเสร็จลงเลยเนาะ ตอนนี้ก็คลิปสอง อ่า นี่ก็จิประมาณสามชั่วโมง โดยประมาณ หัวหน้าจรก็ได้ขึ้นคันตรงนี้ เออ นี่เอาดินมาเสริมคันนี้อีกเด็กค่ะทุกคนจ้ะ นี่ เสริมคันนี้ให้มันดูสูงขึ้น จากแต่ก่อนนี้ นี่นะ นี่ อันนี้ดินเดิม ดินเดิมไปแล้วก็ขึ้นคันมาอีกนะคะ ทุกคนจ้ะ นี่ และตรงนี้ก็เมื่อเช้าก็ไปครึ่งนึงนะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาอีก เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้แต่ปั้นไม่ได้สวยนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นดินที่เป็นดินกึ่งสมองแล้วก็มีน้ำไหลตลอดนะทุกคนนะ ก็เลยน่าจะได้ประมาณนี้ก่อน อ่า ถ้าดินแห้งดินอะไรก็คงจีคอยว่ากัน อีตาโบกมือไปทางไหน อันเนี้ย โอ้ยอีตาให้ไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะไปถ่ายทางนู้นให้ดูเด้อ แป๊บเดียว มาละ มาทางนี้ละ โอ้กบหลุด กบที่จับได้ก่อนนั่นนะ
ตัวหลัง ตัวหลังกับตัวก่อน ตัวก่อนครับ
ตัวก่อน
โอ้ย
อืม <laughs> ตาตาบอกว่าได้แล้วขนมยาขนมจีน อะไร เออ ไม่มี เอามีนี่ มีแมงนะ
รถเป็นมูนี่ล่ะ
กบ
นี่มันลงคอ
โอ้ ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ตัวใหญ่ มัน อ๋อเดี๋ยวก็เจอ ตาบอกว่าเห็นกบตัวใหญ่เดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวเจออยู่นี่
โอ้ว่าแม่นเขาทอตีใหญ่ อ้ยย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 ย โอ้ ระวังระวังระวัง โอ้โหเฉียดชิวมากเลยทุกคนจ้ะ อืม เอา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 รากไปนู่นเอารากไปทางนู่น
คอยก็หามวย
อ๋อ <laughs> โอ้เขาไปดึงไอ้นั่นให้ได้ไง เออนั่นได้มาหลายอยู่ ดึงออกมัน สว่างสว่าง เออ โอ้โอ้ ติดละติดแล้วติดแล้ว เสือขาวเสือขาว เออโอ้โอ้ลงทุนลงมาเองเลยปะนะนี่ โอ้ ปาด
นี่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 ตัวนึงนี่
ไม่มีถุงปุ๋ยใส่นะ ถุงนั่นมัน ถุงนั่นมันน้อยโพดนั่นน่ะ โอ้โห เออโอ้ย <laughs>
ขาดได้
อ้
หักคอเลยมันจะขาด
ญาติมันตาย
ตายก็ไปอย่างนอนตายก็จะรู้ ให้คนโดดลงน้ำไปเลย
<laughs> ใครกระโดดลงน้ำด้วยได้ล่ะ ถูกใจตาต้า <laughs> โอ้ น้ำยาขนมจีนเด้อจ้า <laughs> เอาไปปิ้งดีๆให้ให้มันแห้งๆ แล้วก็เฮ็ดโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ยอมือใส่แล้ว อู้ปลาไหลปลาไหลปลาไหลใหญ่แล้วดึงใหญ่ดึงอึบอึบอึบใหญ่แล้วเร็วเร็วเร็วใหญ่แล้ว เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย อ้วนเอ้ย โอ้ เหลืองอุ้ยหุยเลยมาท่านี่เพื่อนน่ะ โอ้ยหมานแล้วค่ะหมานหมานหมานพุ่นกีตาร์พุ่น พุ่นคุมเศร้าอยู่พุ่นหลักกีตาร์ก็ได้ เออตาได้ปลาคออีกแล้วค่ะ เอ้ย โอ้โอ้โอ้ระวัง เฮ้ยไม่ข้อหาปลาคุณตาเซลมาไม่ข้อหาปลาละเด้อมาทานี่โอ้ปลาเข็งปลาเข็งบังหัน เออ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  ปาด เอา เอาแบกหาเอา อืม โอ้ปะตามานี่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 แล้ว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 มันเป็นแต่หางไปแล้วหางหมดไปแล้วหางหมดไปแล้วนั่นน่ะหางมันน่ะ
ปลาอะไร
ปลาไหล นี่น่ะนี่น่ะหางหมดเข้าไปนี่น่ะ นั่นแหละอีไง นี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่
เออเออ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ เออเก็บเกลือไปดีๆนะหายนะ เออตีอีกแล้ว เออเออนั่นเออ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
นกเลยมัน
<laughs> น่าได้อีกแล้ว อุ้ย ผู้เพิ่นมักกินกระแซบเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ ระวังเด้อระวังกันด้วย อืม มีอีกบ่มีอีกบ่ อ่ะลุ่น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  โอ้นั่นปลาคอปลาคอปลาคออุ้ยตัวใหญ่มาก <laughs> อุ้ยตามัดปากดีๆตามัดปากดีๆ <laughs> อุ้ย นั่นนั่นนั่นปลาไหลอีกตัวหนึ่งตาตาตาอันใหญ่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  เออเออเออ เออตาแล้ว โอ้ย โอ้ปลาไหลเยอะจน ตานี่อีใหญ่อีใหญ่อีกตัวนึงนี่ ตัวน้อยๆนั่นน่ะใหญ่อยู่น้ำขี้เตามันน่ะ นี่นี่นี่อยู่กองนั่นนั่นนั่นอยู่กองทั้งนั้นนะไปพูดพูดพูดเงียบอีกเออนั่นล่ะ <laughs> โอ้ตัวน้อยปล่อยมันไป ยายปล่อยลงน้ำเลยจ้ะตัวน้อย อันนี้ยายตัวน้อยอีกแล้ว อ๋อ <laughs> พุ่น ตากะตีเอาตุบตับตุบตับอยู่พุ่น อาตาตีแล้ว โอ้ยถุงมันหน่อยโพดละลาเอ้ย เออ มาอีกแล้ว ถ้าเบิ้งเขาจะแบกกันได้มา เออ เปิดแล้ว โอ้โห ลุ้นกันพอสมควรเลยค่ะพี่น้องคะ มันก็ม่วนซื่นจังสิล่ะเนาะ สำหรับสายงานอาชีพรถอันจก จกได้ปลาก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เออจกได้ปลาได้ปลาไหลก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เป็นความกำไรเออเป็นกำไรจากการทำงานเนาะค่ะทุกคนจ้าก็ประมาณนี้แหละสำหรับหน้างานหัวหน้าจรวย ก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมในช่องหัวหน้าจรวยเจ้ผึ้ง CATซิ่งขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่อ่ากดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสิปีใหม่แล้วก็บ่มีหยังมาตอบมาซืนพี่น้องดอก มีแต่คำว่าโชคดีคำเดียวให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยทุกคนเด้อสวัสดีค่ะ